วันนี้เราจะมาพูดถึงการเทรด volume profile แต่เป็น volume profile ที่วัดใน session นะครับต่อวันต่อวันนะครับว่า volume profile แบบวัดเป็นวัน เราจะเทรดมันยังไง P profile D profile แล้วก็ B profile มันเทรดยังไงใน down trend ใน up trend นะครับ ผมจะพาทบทวนเคล็ดลับการเทรดกับ session VP ในการเทรด session volume profile มันเป็นยังไงในคลิปนี้อธิบายละเอียดเลย เข้าไปดูด้วยกันเลยนะครับ ถ้า profile อยู่ใน up trend ของเราเป็น P profile นะครับ เหมือนตัว P ตรงนี้ แน่นอนว่าตอนที่เขาพักตัวลงมาตรงนี้อยู่ใน up trend มันก็เป็นแค่การ retracement ของตลาดนั่นเองนะครับ เราจะ spot ดูว่าแถวๆเนี้ยตอนที่ตลาดนิวยอร์กตอนที่ตลาดลอนดอนเขาเปิดอยู่ เราจะไปกับ up trend ได้ โดยที่จะไป TP อยู่ที่จุด POC ของ P profile นั่นเอง ดูนะครับ ถ้าเราวัด Fibonacci ดูเราจะเห็นเลยว่าราคาเนี่ยเขาอยู่ที่แถวแถวโซน 61 78.6 นั่นเองเนาะเราก็แค่รอ confirmation ครับ ให้มันมีการ price action เกิดขึ้นดูนะครับ นี่คือ London Session แล้วก็ New York Session Overlap เนาะครับราคาลงมาแล้วใกล้จะพร้อมแล้วนะครับ ทีนี้ราคาดีดปูมขึ้นไปตอนที่มีข่าวแรงขึ้นมานะครับ แล้วราคาก็ขึ้นไปผ่าน POC ของเราขึ้นไปนะครับ แล้วเราจะไป TP อยู่ที่โซนนี้ เราเปิด buy stop ไว้แถวนี้ แล้ว TP ของเราจะอยู่ที่จุด POC ตรงนี้ชัวร์แน่นอนตรงนี้เราได้ รอดูครับว่ามันจะถึงไหมปูม แล้วก็ราคาก็ดีดขึ้นมา เกือบสร้าง high ขึ้นมาใหม่ได้นะครับ ดูดิ แล้วก็ hit 100%ของเรา แล้วก็ทะลุ high ขึ้นไป ใช้ P profile ในการเทรดกับ uptrend ที่เป็น volume profile VP session เนาะครับพาไปดูตัวอย่างที่ 2 นะครับ ขาขึ้น ถ้าเราเจอการพักตัวของราคาแล้ว profile ของเรา volume profile ของเราเป็นตัว P อยู่เหมือนตรงนี้เห็นไหมครับนี่ตัว P ตรงนี้ แล้วดูนะครับ ตอนที่เขาพักตัวตรงนี้มันไม่ได้เป็นการพักตัวที่เปลี่ยนทิศทางของตลาดเนาะเพราะมันเป็น up trend อยู่แล้วนะครับ รอดูนะครับว่าตรงเนี้ยจะมีการ reverse กลับตัวขึ้นมาได้ไหม เรารอจังหวะ price action ให้เขาเปลี่ยนทิศทางของตลาดนะ รอดูนะครับว่าเราจะเทรดขึ้นได้ไหมเอ้ตรงนี้ช้าที่สุดเลยคือตรงนี้แล้วนะครับ ที่เราจะเทรด buy ได้ตั้งแต่ตรงนี้แล้ว แล้วเราก็ TP อยู่ที่ P profile ของเราข้างบนนี้ stop loss วางไว้ใกล้ๆเลยครับ นี่แบบนี้ดูครับว่าอะไรจะเกิดขึ้น แล้วราคาก็บูมขึ้นไป เห็นไหม แบบนี้นะครับ P profile เอาไว้ใช้ตอนที่ราคาเกิด retracement แล้วอยู่ใน up trend ของเรา เราไปดู ในตอนที่มันเป็น downtrend ด้วยกันปะเรารอดูครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นอยู่ใน downtrend ของเรา PB profile เกิดขึ้นแล้วนะครับ ตรงนี้ตอนที่ราคาร่วงลงมา ทีนี้เรามองหา price action zone key level ของเราว่ามันน่าสนใจไหมแถวนี้ ถ้าราคาจะขึ้นไปจริงๆ เขาจะต้องเบรกราคาจุดนี้ขึ้นไปให้ได้ แต่ตอนนี้เรามารอดูครับว่าราคาจะลงจริงหรือเปล่านะครับ เราแค่รอ price action นะครับ รอให้ได้นะครับ รอนะครับว่า price action จะเกิดขึ้นไหมนี่คือ key level ของเรานะครับ นี่แถวนี้ รอให้มันมี rejection ก่อน ครับ rejection แล้วนะ นี่ รอให้ตลาดเปิดนะครับ ปฏิเสธ แล้วนี่ครับ POC ของเราเริ่มเปลี่ยนทิศทางเริ่มที่จะลงแล้ว เราเปิด sell ได้เลย stop loss ของเราวางไว้เหนือ key level ของเรานะประมาณนี้ นี่ แล้วก็ TP ของเราอยู่ที่ POC ข้างล่างนี้ เห็นไหมครับ โซนนี้ แล้วเราดูนะครับ จะเกิดอะไรขึ้น โอ้ เห็นไหมครับ ตลาดดีดขึ้นมานิดนึง แล้วก็ลงถึง POC ไหม บูม POC ไปแล้ว เนี่ยครับ 100 bips ของเราที่เราสามารถทำกำไรได้ ตอนที่ราคากำลังเป็น downtrend อยู่ แล้วก็มีการ rejection เกิดขึ้นแล้ว POC ของเราก็เป็น B profile ตัวอย่างตัวแรกขาลงนะครับ ไปดูตัวอย่างอันที่ 2 ขาลงบ้างปะโอเค นี่คือกรณีพิเศษนิดนึงตอนที่เป็น downtrend อย่างแรงเลยนะครับ ดูนะครับ ราคาเขาลงมาเทลงมาเป็น downtrend สร้าง lower low ลงมาใหม่ได้แล้วเกิด B profile ตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ แล้วราคาก็กำลังจะหมุนเวียนขึ้นไปนะครับ ดูหมุนเวียนขึ้นไป แต่ดูครับว่าถ้าเขาจะหมุนเวียนขึ้นไปเขาต้องผ่านโซน supply zone ตรงนี้ให้ได้ก่อนนี่นะครับ รอดูนะว่าจะมี rejection เกิดขึ้น ถ้าราคาลดระดับลงมาต่ำกว่า POC ตรงนี้นะครับ POC volume ของเราตรงนี้ แล้วมีขา sell เกิดขึ้น เราจะ sell ต่อนะครับ ราคาตรงนี้เราจะ run trend ลงไปดูนะครับ ให้ราคาลดลงต่ำกว่า point of control สีขาวตรงนี้ก่อนนะ ดูครับ นี่คือตอน Asia Session ครับ ยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อม เราจะไปเทรดอยู่ที่ประมาณลอนดอนนิวยอร์กเนาะ ดูนะครับ รอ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 ลอนดอนเปิดมาแล้วนะครับ นี่ครับ นี่แท่งเทียนอย่างนี้คือเป็นแท่งเทียน confirm เนาะ เราลอง sell ดูครับ sell TP stop loss วางไว้อย่างนี้ แล้วก็ point of control ของเราอยู่ที่นี่ เห็นไหมครับ risk reward ของเราจะได้ประมาณ 1.176 นะครับ รอดูว่ามันจะ safe ไหมสำหรับเรา ดูนะครับ ราคาเริ่มที่จะเปลี่ยนทิศทางลงแล้ว ลอนดอน นิวยอร์ก session ผ่านไปแล้ว วันใหม่เกิดขึ้นแล้ว แล้วราคาก็ดีดลง ปูม แล้วก็ POC ของเราก็ hit TP ตรงนี้เป็น 200 bips ตรงนี้ฮะ200 bips นะครับ ที่เราสามารถเทรดลงไปกับเทรนด์ต่อได้ เห็นไหมครับ นี่ตรงนี้ตอนที่มี B profile เกิดขึ้น พิเศษมากเลยก็คือ ตรงเนี้ยตอนที่มี P profile มาชนอยู่ที่โซน supply zone ตรงเนี้ยเราสามารถรอให้เขาลดระดับลงมาให้ต่ำกว่า point of control ของเขาก่อน แล้วก็รอ price action แล้วก็ไปตามเทรนด์แบบนี้ นี่คือตัวอย่างที่ 2 นะครับ volume profile ตัวนี้ indicator มันชื่อว่าเข้าไปใน indicator list ของเราแล้วเขียนคำว่า SVP นะครับ SVP แล้วเราก็จะได้เจอชื่อว่า session volume profile นั่นเองนะครับ Setup ที่ผมตั้งไว้เนาะดูนะครับ input ของเราเราตั้งไว้ volume ให้เป็น up and down นะครับนี่ แล้วก็ session ตรงนี้ให้เราเลือกเป็น all value area volume ตรงนี้เป็น 70 นะครับ row layout เป็น number row size ของเราตั้งให้เป็น 80 นะครับ แล้วก็ไปตรงสไตล์ของเราเปลี่ยนสีตามใจชอบเลย แล้วก็ตั้งไว้ตรงนี้ให้เป็นเปอร์เซ็นต์ให้เป็น 60 นะครับ placement ให้อยู่ที่ข้างซ้ายเป็น left side นั่นเองนะครับ POC ของเราเราจะตั้งให้มันเป็นสีขาวนะครับ เพื่อจะได้เห็นชัดเจนขึ้นนะครับ แล้ว visibility ตรงนี้เราไม่ต้องเปลี่ยนอะไร แล้วก็กดโอเค แล้วเราก็จะได้ volume profile เป็น session ที่แบ่งออกมาเป็นวันเป็นวัน เหมือนที่ผมทำอยู่ตรงนี้นะครับ